สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำเส้นทางนะคะที่จะหลีกเลี่ยงน้ำท่วมนะคะ บริเวณหมู่บ้านบ่อแก้ว วัดทุ่งสิงโตแล้วก็ไผ่ขวางนะคะ เส้นทางที่จะใช้นะคะก็จะเป็นเส้นทางก็คือจาก ถนนพหลโยธินนะคะที่เราวิ่งมาจากอำเภอโคกสำโรงนะคะ พอเสร็จแล้วใช่ไหมคะก่อนที่เราจะ มาเลี้ยวนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่าเราจะเลี้ยวตรงบริเวณหมู่บ้านหนองคูนะคะ โดยจุดสังเกตของหมู่บ้านหนองคูนะคะ ก็จะมีป้ายนะคะ ตรงนี้ ที่จะบอกทางนะคะ อีกประมาณ สิบหก กิโลจะถึงลพบุรีนะคะ จุดบริเวณตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดที่ก่อนที่จะถึงพระพุทธเจ้าน้อยนะคะ หรือพุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิค่ะ พอถึงแล้วใช่ไหมคะ เราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะคะ ก็จะเห็น เป็นทางผ่านหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆได้ดูเส้นทางนะคะ ถนนที่ เราจะผ่านไปนะคะ เส้นทางนี้ก็คือจะเป็นเส้นทางที่จะเลาะ ผ่านหมู่บ้านหนองคูนะคะ เลาะข้าง ค่ายศูนย์การบินทหารบกนะคะ แล้วก็ กองคลังแสงสี่นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูเส้นทางว่า รถเล็กสามารถวิ่งผ่านได้ไหม ใครที่กังวลนะคะว่า ถนนจะขรุขระหรือว่าเป็นหลุมเป็นบ่อหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะ เราขับตรงเข้ามานะคะ ที่หมู่บ้านหนองคูระยะทางจะประมาณ สามร้อย กว่าเมตรนะคะ อันนี้ก็จะเห็นว่ามีรถ สวนเข้ามานะคะ เพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่สามารถหลีกเลี่ยงน้ำท่วมได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราต้องเลี้ยวทางไหนบ้างนะคะ หลายๆคนคงจะ สงสัยใช่ไหมคะว่าเดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปทางไหนบ้างนะคะ พอขับมาถึงใช่ไหมคะ จาก ปากทางหนองคูนะคะ เราก็จะเจอเป็นกองรักษาการนะคะ ช่องทางหนองคูนะคะ ตรงนี้ พอเสร็จแล้วนะคะ เส้นทางนี้จะบังคับให้ เลี้ยวไปทางขวาค่ะ เดี๋ยวจะมีจุดที่ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ แต่รถเล็กหรือว่ารถเก๋งก็ยังสามารถผ่านได้นะคะ อันนี้จะมีรถที่สวนเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้เป็นเส้นทางนะคะ เดี๋ยวให้เราดู วิ่งได้แน่นอนค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ พอพ้นลาดยางตรงนี้นะคะ จะมี ในส่วนที่เป็นหลุมค่ะ อันนี้ก็ ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนิดนึงนะคะ ค่อยๆขับนิดนึงนะคะ เพราะว่าหลุมค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ รถที่เราใช้อยู่ตอนนี้เป็นรถกระบะนะคะ ก็จะสะดวกนิดนึง เดี๋ยวให้ดูนะคะที่มีรถเก๋งผ่านมา อันนี้ค่อยๆหยอดมาเลยนะคะ อันนี้เป็นเส้นทางนะคะที่จะผ่าน ได้ ระยะทางที่เป็นหลุมน่าจะประมาณประมาณแค่หนึ่งกิโลนะคะ กิโลหนึ่ง ค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็จะเห็น ทางออกแล้วนะคะ ก็คือจะเป็น ช่องทางนะคะของศูนย์การบินทหารบกนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆ เบี่ยงไปทางขวานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราตามออกไปเลยนะคะทางนี้ โอเคนะคะ ค่อยๆขับนิดนึงนะคะ รถอาจจะมีเยอะนิดนึงช่วงนี้เพราะว่าเหมือนจะเป็นทางที่สามารถเลี่ยงน้ำท่วมได้เลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะขับไปเรื่อยๆ เมื่อเราขับไปเรื่อยๆนะคะ จุดที่เราจะผ่านก็คือจะเป็น บริเวณของ กองคลังแสงนะคะ เหมือนกันนะคะ แล้วก็โรงเรียนศูนย์การบินทหารบก แล้วก็หน้าวัดเขาพระงามค่ะ ซึ่งบริเวณถ้าเกิดว่าเราไป ตรงหน้าวัดเขาพระงาม เราอาจจะเลี้ยวซ้ายตรงนั้นจะผ่านหมู่บ้านธรณีนะคะ ของตำบลเขาพระงาม หรือว่าเราอาจจะวิ่งตรงไปนะคะ จะผ่าน ตรงช่วงของสัมภวุฒิเขตหลังตรงนั้นนะคะ ที่จะเป็นอีกหนึ่งค่ายนะคะ แล้วเราก็จะด้านซ้ายก็คือจะทะลุได้บริเวณแยกของ ที่จะเลี้ยวเข้ามาเขาพระงาม แล้วก็ศูนย์การบินนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเส้นทางที่เราผ่านค่ายมาแล้วนะคะ ที่เราเลาะ ศูนย์การบินแล้วก็คลังแสงมานะคะ เราก็จะผ่านวัดเขาพระงามนะคะ เดี๋ยวเราแนะนำให้ไปทางตรงไปเลยดีกว่านะคะ ถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายไปบางคนอาจจะ งงนะคะ เพราะยังจะผ่านของช่วงของหมู่บ้านนะคะ ก็คือตรงอย่างเดียวเลยนะคะ ค่ะพอเรามาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดที่ สุดทางนะคะที่เราลัดมานะคะ ให้เราเลี้ยวซ้ายนะคะ โดยอัตโนมัติเลย เราก็จะเจอกับถนน หมายเลขหนึ่งเหมือนกันนะคะ ถ้าเรามองไปฝั่งขวาคือจะเป็น แยกโคกกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราเลี้ยวออกมาเลยนะคะ อ่ะอันนี้ก็มาส่งเพื่อนๆนะคะ ถึงทางลัดแล้วที่เรา ลัดมานะคะ จากหนองคูนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเส้นทางนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ สามารถหลีกเลี่ยงน้ำท่วมได้นะคะ เราก็จะถึง อีกนิดนึงเราก็จะถึงตลาดเสาธงค่ะ ก็หวังว่า วิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะต้องใช้เส้นทางในส่วนของโคกสำโรงลพบุรีนะคะ แล้วก็ลพบุรีถึงโคกสำโรงนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนดูแลรักษาสุขภาพในช่วงน้ำท่วม แล้วก็สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ สวัสดีค่ะ